Hello everyone, welcome back to Sara Channel. Today we are here in the new location, not new location, in แหลมกระทิง สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่แหลมกระทิงกันนะคะ เราวันนี้เราก็จะมาเที่ยวหรือว่ามาถ่ายรูปกัน เราก็จะโชว์ดูวิวนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง แล้วเราก็จะเดินเข้าไปข้างในกัน So okay everyone, let's go inside and look
ได้เอาอันนี้มาด้วยไหม
there. So everyone, if you walk inside there or if you don't know the way to go, you can ask
แหลมกระทิง
here.
is near ในหาด beach.
ค่ะ
So it's quite difficult to come here if anyone don't know.
So when we walk there, we have to walk about one kilometer.
So you can search Laem Krating and you have to
ไปค่ะทุกคนนี่นะคะ
so you have to pass this hotel
ทางไปของเราก็จะประมาณหนึ่ง
บ้านกระทิง
กิโลเมตรนะคะ ที่เราจะเดิน
So when you come here, you have to pass the hotel, go to the hotel.
ไปถึงจุด ของเราที่เราจะถ่ายรูปกัน แล้วก็จุด วิวตรงนั้นนะ
Then there is uh, the way to walk.
คะทุกคน
แต่ว่ารองเท้าเนี่ยไม่ได้นะ
Take about um one kilometer
ถ้าจะเดินบนโขดหินกับรองเท้าอย่างนี้กิโลนึง
more to walk to the
Hello everyone.
Laem Krating viewpoint.
Everybody. Hello, say hi.
And Sarah also make video, and this is all my friends.
ผอมลงจริงเหรอ
We come with many people
น้ำหนักลงห้ากิโล ก็ตั้งแต่ไปวิ่งมาวันนู้น
going. It's very famous now for Laem krating because it's very beautiful sunset
ตั้งแต่ ธันวาแล้ว ไปทางไหน
and you have to walk to there.
Here, here, this way.
จริงเหรอ
Yes, this way.
And when you are here,
อุ้ย มึงแล้วรองเท้ากูอ่ะ
กูบอกแล้ว
มึง
go on the left side.
กิโลนึงเลยเหรอเท่าอย่างเงี้ย
หนึ่งกิโล
ตายแล้ว
ทุกคนดูทางนะ ดูถนนนะ
I recommend you guys to wear the
นี่ ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะที่เราจะเดินไป
สัวกูกะว่ามันจะสิคือแหลมพรหมเทพแม่สัว
sport shoe, yes.
นี่ที่สปอร์ตชู
เอ้ย
พอระวังนะมันมีตอไม้ อยู่
It will be easier, you know.
ระวังเด้อ Be careful everyone.
ก็ดีอยู่ถ้าเป็นทางอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นหินน่ะไม่ได้เลยนะ
What?
Downstairs is the beach. The beach is downstairs.
แต่ก็ว่าจะมาสิคือแหลมพรหมเทพเนาะสัวเนี่ยเขาตอนอยู่ให้เธอระวังเด้อ
Serena.
Hi. Hello, darling.
Be careful.
I almost fall down one already.
<laughs>
เดินแล้วกำแพงเลยเนี่ยครับ
Nana.
โอเค thank you sorry for the advice
ต้องดูคนนู้น
ดูดูดูนู่น
เกือบ เกือบล้มแล้วรอบหนึ่ง
อย่านะคะทุกคนใครที่มา อย่าคิดที่จะใส่ส้นสูงหรือใส่อะไรมาผ้าใบหรือคัชชูดีที่สุด
พัชชู
so so everyone, if you come here,
มันก็ไม่ได้ว่าจะเดินยากนะ
you have to
ถ้าเราระวัง
use the good shoe, not the high shoe or something like that, <laughs> the cut shoe, because you see the way to go, it's not easy,
มีร้าน ด้วยเหรอ กูก็น่าจะ search ดูก่อน เนาะ
but it's nice beach. Look.
แต่ก็ว่าแต่เหมือนแหลมพรหมเทพอย่างเงี้ยเธอ
นี่ไงถึงชายหาดแล้ว
มีทางปูนเดินไปแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆอันนี้เป็นทางแบบ ทางขึ้นเขา
จะตีนถ้าบางทีมันโดนหิน
แต่ว่าถ้าเดินในทรายมันไม่ถอดรองเท้าแน่เลย
พี่ไปตกปลาเหรอคะ จะเดินไปแหลมกระทิงนี่ไกลหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
ไปดูไปจะกินอะไร
ชุดไม่อำนวยเลย
ใช่ชุดและรองเท้าเป็นเหลี่ยม
มันต้องใส่รองเท้าผ้าใบเนาะ
ใช่
ป้า
นี่เขามีรองเท้าขาย
Very nice beach.
แล้วฉันเอาผ้าใบมาทำไมฉันไม่ใส่
โอเคค่ะทุกคนทางของเราที่จะไปก็เราก็จะตรงไปแล้วก็ข้ามโขดหินไปตรงนู้นนะคะทุกคน So everyone, we have to walk here to the stone and the behind there about one kilometer. Let's go and look. Better we change the shoe because we have to walk like a with the stone.
ใส่ใส่ถ่ายรูป
Okay. Lady. Let's go, everyone. Ho ho.
ถ้าเป็นทางนี้คือทางแล้วเธอเถียงเด้อ
เขาขึ้นไม่ได้
หนึ่งกิโลเมตรจ้ะ adventure ไปอีก
ไม่สนใจหนู
Totally is dangerous.
เขาขาสั้น
It's what, what is it with this?
You have to change the shoe. The stone will cut your feet. Believe me.
หนึ่งกิโลนะคะ
เราต้องระวังนะคะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเปลี่ยนรองเท้าแล้วอ่ะ ถ้าใส่รองเท้าผ้าใบมาคือเลิศสุดนะทุกคนนะ โอเคโตลี่เป็นนอชอตนี่ ทางถนน ถนนหนทางที่แสนยากลำบาก ปุ๊บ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 โตลี่ be careful ฮะ Looking my dress. I wear this dress because I need to take a photo and I will show you guys the my photo. ที่ใส่ชุดนี้มาก็เพราะว่า เราจะถ่ายรูปนะคะทุกคน เดี๋ยวจะเอารูปให้ดูว่าจะสวยหรือเปล่า ไป เราต้องผ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน Hot. My God. Look. And we have to walk there. เราก็จะเดินไปตรงนู้นอีกนะคะทุกคน ไปกันเลย ยังไม่สุดทางที่แสนยากลำบาก ไปค่ะทุกคนเราก็จะเดินไปตรงนู้นนะ เราก็จะเดินอ้อมไปอย่างนี้นะ เฮ้ย แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอะทางที่แสนยากลำบาก โอเค ก็ Keep going. Keep going. ทางที่แสนยากลำบากหวังว่าวิวที่ถ่ายรูปจะสวยนะคะ It's it's very hard to go. I hope the view is very good for take uh photo. เฮ้ย
Hey, what about uh, s- uh, next year?
Wow, it's very beautiful. สวยมากทุกคน ดูสิ เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะ We are almost there soon. The way is here.
Oh yeah.
ร้อน ถนนหนทางที่ยากลำบาก So see, we have to walk, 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 walk upstairs. <laughs> เหนื่อยแล้วว่า Tired already, everyone.
Keep going. โอเคค่ะทุกคนก็ขอหยุดพักนิดนึงนะ เพราะว่าเราต้องขึ้นไปนู่น ทางขึ้นไปนู่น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 เลยนะ ขอหยุดพักนิดนึง So just make a rest first because it's so long way to go. Have to go there. ก็โอเคนะคะทุกคน แล้วก็จะไปเจอกันข้างบนนู่นเลยนะคะ So everyone, so see you upstairs. ทุกคนโดยเฉพาะทางแบบนี้นะ เราต้องระวังนะ เราต้องค่อยๆไปนะ เพราะว่ามันเรียบไปตรงนี้ So everyone, you have to be careful when you come to here because we have to walk here. Look, everybody there. So everyone,
And who gonna carry?
just sit and with Serena <laughs> and make a rest.
Ah.
Very hot. เป็นไงบ้าง Serena? How you feel?
I feel like I'm going to pass out
But I hope upstairs is very nice view to take a photo or making a photo.
because it's very hot.
Please take.
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
So I find out I don't have to carry the this one. So I'm gonna tie it on my dress. So I don't have to tie it while I walking. I don't have to hold it.
<laughs>
See?
It's good idea, but I don't have it. <laughs>
Let's go.
So keep going.
Zara, but if you knew that we go here, why you didn't say to take hats, huh? I didn't know where we're going, but you knew. You know?
So everyone still have life. Everyone still have life.
Zara, drink some water. No.
โอเคค่ะทุกคนแล้วก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงโดยสวัสดิภาพ So everyone, we are here already.
Hey, you wanna go? What happened?
Oh, look. ทุกคนเราก็มาพิชิตแหลมกระทิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> คนก็เยอะอยู่นะ
Why you need the rock? I have your bag.
ต้องเปลี่ยนรองเท้านะ
You know, sometimes I say what it's uh, sugar and what it's nice.
So everyone, this is our trip today. It finished already. The sunset gonna go down soon. The sun will go down soon. The sunset. Look.
อีปอหลบนิดนึง
โอเคค่ะทุกคนเราก็ได้มาพิชิตแหลมกระทิงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตะเวนตะวัน พระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้วนะคะทุกคน เราก็จะลงไปแล้วนะ ได้รูปสวยๆเยอะเลย So okay everyone, if you like this video, please don't forget to subscribe on our channel. โอเคค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
อุ๊ย <laughs> บ๊ายบายค่ะ